สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับครูแอปและ Teacher เมย์ค่ะ
Hello kids, it's me again, Teacher May.
แล้ววันนี้ครูแอปก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะเดี๋ยวเด็กๆท่องไปพร้อมๆกับครูแอปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาท่องพร้อมกันเลยค่ะ ฉันคือแมวสวย ชอบช่วยจับหนู คนต่างเอ็นดู ขนฟูพราวตา กระโดดโลดเต้น ชอบเล่นซ่อนหา เหมียวเหมียวเดี๋ยวมา เขาขาเจ้านาย เก่งมากค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูแอปและก็ Teacher เมย์จะพาเด็กๆ ไปรู้จักประโยชน์และโทษของสัตว์ต่างๆ ที่เด็กๆเรียนรู้กันไปแล้วค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
Today, we are going to learn about the benefits and the drawbacks of animals.
สัตว์ชนิดแรกก็คือสุนัขค่ะ สุนัข
Dog. Again, dog.
สุนัขนะคะ เรานิยมเลี้ยงเอาไว้เพื่อเฝ้าบ้าน และก็เป็นเพื่อนยามเหงาค่ะ
Our pet dogs kept watch over our house, and they can also be our friends in times of loneliness.
และโทษของสุนัขนะคะก็คือชอบกัดแทะสิ่งของค่ะ เห่าเสียงดัง แล้วก็สุนัขบางตัวเนี่ยอาจจะดุร้าย เด็กๆต้องระวังนะคะ ถ้าเด็กๆเข้าไปเล่นหรือเข้าไปใกล้เนี่ยอาจจะกัดเอาได้ค่ะ
Sometimes dogs can be fierce and they bark loud, so kids should be careful when playing with them.
เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าเป็นเสียงร้องของใคร ใช่แล้วค่ะ เป็นเสียงร้องของแมวนั่นเอง แมว
Cat. Again, cat.
แมวเรานิยมเลี้ยงไว้เพื่อเป็นเพื่อนเล่นนะคะ ไล่หนูไล่แมลง และที่สำคัญแมวก็ยังเป็นสัตว์ที่เอาไว้บำบัดโรคออทิสติกด้วยค่ะ
Our pet cats can be our playmates. They also chase mice and can be a form of therapy for autistic children.
แต่เห็นแมวน่ารักน่ารักแบบนี้เด็กๆต้องระวังนะคะ เพราะว่าแมวอาจจะข่วนหรือว่ากัดเด็กๆจนเป็นแผลได้ค่ะ
But sometimes cats may scratch or bite, so be careful when playing with them.
สัตว์ตัวต่อไปนะคะ เป็นคู่ปรับกับแมวค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นสัตว์ชนิดใดคะ ใช่แล้วค่ะ หนูนั่นเอง หนู
Rat. Again, rat.
หนูส่วนใหญ่จะถูกนักวิทยาศาสตร์นำไปทดลองนะคะ และโทษของหนูเนี่ยก็มีมากมายเลยค่ะ เช่น เป็นพาหะนำโรค ชอบกัดแทะสิ่งของจนเสียหายค่ะ ต่อไปค่ะ สัตว์ตัวนี้เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ชอบร้อง แปรนแปรนเด็กๆคิดว่าเป็นสัตว์ชนิดใดคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ช้าง
Elephant. Again, elephant.
ช้างนะคะเป็นสัตว์ที่มีขนาดตัวใหญ่ค่ะ คนจึงมักนำช้างไปลากของที่มีขนาดใหญ่ค่ะ
Elephants are big animals. They help us in hauling large objects.
อีกทั้งช้างยังเป็นพาหนะในการคมนาคมค่ะ แต่เด็กๆต้องระวังนะคะในการที่จะไปเข้าใกล้ช้าง เพราะว่าช้างเนี่ยตัวใหญ่ เวลาที่ช้างตกมันเนี่ยอาจจะทำร้ายเด็กๆจนเสียชีวิตได้ค่ะ เอ๊ะเด็กๆลองฟังสิคะว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงของใคร ใช่แล้วค่ะ เป็นเสียงของลิงนั่นเอง ลิง
Monkey. Again, monkey.
ลิงเป็นสัตว์ที่ว่องไวแล้วก็ปีนต้นไม้เก่งค่ะ
Monkeys are agile creatures and they're good at climbing trees.
คนจึงมักนำลิงเนี่ยมาช่วยเก็บมะพร้าวค่ะ แต่ว่าต้องเป็นลิงที่ผ่านการฝึกมาแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆเนี่ยไปเที่ยวหรือว่าเห็นลิงต้องระวังนะคะ ให้อยู่ให้ห่างๆเลย เพราะว่าลิงเนี่ยเป็นสัตว์ที่ซุกซนมากค่ะ อาจจะกัดเด็กๆได้ค่ะ สัตว์ตัวต่อไปก็คือม้า
Horse. Again, horse.
ม้านะคะในสมัยก่อนเราใช้ในการเดินทางไปที่ไกลๆค่ะ และใช้ในการทำงาน แต่ในปัจจุบันเราจะใช้ม้าในการแข่งขันกีฬาค่ะ
At present, horses are used for sports competition.
อีกทั้งม้าเป็นสัตว์ที่ขี้กลัวค่ะ และก็ตกใจง่าย เด็กๆต้องระวังนะคะในการเข้าไปใกล้ ต้องส่งเสียงให้ม้าได้ยินก่อนค่ะ ไม่อย่างนั้นเด็กๆอาจจะโดนม้าดีดได้ค่ะ เอ๊ะเด็กๆลองฟังดูสิคะ ว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงร้องของใคร แต่เหมือนจะมีสองเสียงเลยนะคะ อ๋อ เสียงแรกเป็นเสียงของแกะค่ะ
Sheep. Again, sheep.
และเสียงที่สองล่ะคะ อ๋อ เป็นเสียงของแพะค่ะ
Goat. Again, goat.
เด็กๆทราบไหมคะว่าน้ำนมของแกะและแพะเนี่ยมีประโยชน์และมีคุณค่าทางอาหารมากเลยค่ะ
Milk from sheep and goats are healthy. It gives our body nutrients that makes us strong.
นอกจากนี้ขนของแกะยังสามารถนำไปทำเครื่องนุ่งห่มได้ค่ะ สัตว์สองชนิดนี้ไม่เป็นอันตรายอะไรมากค่ะ แต่เวลาที่เด็กๆจะไปดูควรอยู่ห่างๆ หรือว่ามีผู้ใหญ่อยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูแอปและ Teacher เมย์ก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตามว่าในครั้งต่อไป คุณครูจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆมาฝากเด็กๆอีก สวัสดีค่ะ
Goodbye.